ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เจ้าแม่ตะเคียน งวดวันที่ 1 มีนาคม ให้เลขเด่น 0 เด่นรอง 6 ชุด 3 ตัว 570 104 465 406 263 เลขชุด 2 ตัว 0110 0440 0770 6336 6446 6006 ในงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ เลขเด่น 5 เข้าหลักร้อยบนหลักสิบล่าง คนชี้โชคงวดวันที่ 1 มีนาคม ให้เลขเด่นบน 4 1 ชุด 2 ตัว 24 34 64 ชุด 3 ตัว 524 964 ล่างให้เด่น 3 กับ 8 ชุด 2 ตัวล่าง 32 82 34 84 ในงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ เลขเด่นบน 7 เข้าหลักหน่วยบน เลขเด่นล่าง 5 เข้าหลักสิบล่าง เลขดังสลาก 5 ภาค งวดวันที่ 1 มีนาคม 10 เลขดังงวดวันที่ 1 มีนาคม 89 65 28 38 37 67 25 31 14 85 ในงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ เลขชุด 2 ตัว 79 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวบน 97
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์